ทำไมผ้ายันต์พระพรหมถึงเรียกว่าพรหมสามหน้า เป็นพระพรหมองค์เดียวกับที่เราเห็นในเครื่องรางของภาคอื่นๆหรือเปล่า สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน ที่สำคัญหากรับชมผ่านทางแฟนเพจอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ จริงๆดีต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าคอนเทนต์ในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากว่าดีเพิ่งได้ ต้องเรียกว่าเป็นแม่แบบนะคะ หรือว่าจริงๆเราก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นแผ่นปั๊มนะคะ ซึ่งเป็นรูปยันพรหมสามหน้าหรือว่ายันพระพรหมนั่นเองคำถามนี้นะคะที่ได้ถามเอาไว้ว่าทำไมผ้ายันต์พระพรหมที่เราพบเห็นนะคะในผ้ายันล้านนาต่างๆเนี่ยจะนิยมเรียกว่ายันพรหมสามหน้า เป็นคำถามซึ่งต้องบอกว่ามีผู้ถามค่อนข้างเยอะนะคะ เป็น ผู้ที่มีความชื่นชอบในเรื่องของเครื่องรางล้านนาเนาะก็อาจจะมีความสงสัยในเรื่องนี้นะคะ ก็เลยกับพอดีนั่นแหละที่ว่าดีเพิ่งได้เป็นแม่แบบนะคะที่โชว์ให้ทุกคนได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ไป ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นคลิปนี้ค่ะ ทีนี้หากเมื่อเราจะตอบคำถามในเรื่องว่าทำไมผ้ายันล้านนาถึงสรรสร้างพระพรหมออกมาในรูปลักษณะที่มีสามหน้า ต้องขอบอกก่อนไว้เลยค่ะว่าเราไม่ได้บอกเล่าในฐานะของผู้ที่สรรสร้างนะ เพราะว่าการสรรสร้างนะคะ ตามตำรับตำราของครูบาอาจารย์ เกจิอาจารย์ท่านต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการ สร้างโดยมีอุปเทศหรือมีการซ่อน สอดแทรกและซ้อนเรื่องเกี่ยวกับคติทางธรรมอยู่ในนั้น ดังนั้นในหมวดนี้นะคะต้องขอยกเอาไว้ก่อนจนกว่าที่เรานะคะจะสามารถหาข้อมูลหรืออ่านเรื่องราวที่ลึกซึ้งมากไปกว่านี้ แต่สำหรับค่ะผู้ที่สะสมผ้ายันล้านนา และต้องบอกว่ากล่าวถึงในเรื่องของมุมมองทางศิลปะนะคะสำหรับผ้ายันพรหมสามหน้านั้นอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมิติในการสรรสร้างทำไมดีพูดถึงคำว่ามิติค่ะ เพราะว่าในการสรรสร้างผ้ายันนะคะ พูดง่ายๆเลยเหมือนกับการที่เราอะค่ะเขียนหรือวาดรูปวาด ถ้าเราย้อนเวลากลับไปในสมัยก่อนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่ได้เป็นแบบ 3D ใช่ไหมคือเป็น 3 มิติ ซึ่งเราจะสามารถมองเห็นได้รอบทิศทางของวัตถุหรือรูปภาพหรือรูปวาดนั้นๆค่ะ แต่ในสมัยก่อนค่ะ ทุกอย่างเราจะเห็นในมุมที่เราจะเห็นเพียงแค่ด้านหน้าเหมือนที่ทุกคนกำลังเห็นดีอยู่ในขณะนี้ ทุกคนก็คงไม่สามารถทราบได้ว่าดีทำสีผมด้านหลังหรือเปล่าถูกไหมฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ ในรูปลักษณะของการสรรสร้างนะคะ ลงในผ้ายันก็อาจจะเป็นการสรรสร้างที่มองหน้าตรง คือสามารถเห็นนะคะได้เพียง 180 องศาเท่านั้น จึงทำให้เราอะค่ะมองเห็นนะคะรูปยันนะคะ ในรูปลักษณะของการ ที่พระพรหมท่านมีเพียงแค่3หน้า ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละค่ะว่า เมื่อเรามองในมุมของผู้สะสมนะคะแล้วก็มองในเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะค่ะก็สามารถที่จะทำให้เราตอบหรือคาดคะเนนะคะได้ว่าผ้ายันต์พระพรหมสามหน้าที่อยู่ในเครื่องรางล้านนาก็เป็นการสรรสร้างนะคะ เป็นรูปรักนะคะของพระพรหมเฉกเช่นเดียวกับเครื่องรางของขลังในภาคอื่นๆนั่นเองและสำหรับในการสรรสร้างผ้ายันต์พระพรหมสามหน้านะคะเท่าที่ดี พบเห็นผ้ายันมาในผ้ายันล้านนาโบราณนะคะเราจะพบเจอตั้งแต่ที่มีอายุ ราวๆ100 ปีโดยประมาณนะเป็นการพูดโดยเฉลี่ยเรื่องของอายุนะคะคือเป็นการสรรสร้างผ้ายันในรูปแบบของการเขียนนะคะเป็นผ้ายันเขียนเป็นรูปยันเขียนอักขระยันนะคะแล้วก็ไล่มาถึงปี 2500 2530 มาจนถึงในยุคปัจจุบันเราก็จะพบเห็นนะคะในการที่อาจจะมีการเขียนด้วยนะผสมกับการที่เป็นในรูปแบบของการสกรีนนะไล่ยุคไล่อายุกันมาและแน่นอนว่าทุกคนคงต้องให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของพุทธคุณและอิทธิคุณของผ้ายันพรหมสามหน้ากันใช่ไหมในสำหรับหมวดของผ้ายันเมตตานะคะเป็นเมตตามหานิยมหรือบางคนก็จะบอกว่าเป็นเมตตามหาเสน่ห์เนี่ยในหมวดของผ้ายันเมตตาของล้านนาค่ะผ้ายันพระพรหมสามหน้าถือได้ว่านะคะได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็นผ้ายันที่มีคุณทางเมตตาติดอันดับท็อปจริงๆต้องเรียกได้ว่าติดอันดับต้นของหมวดผ้ายันล้านนาเลยทีเดียว ในเรื่องของพุทธคุณและอิทธิคุณนะคะได้มีการกล่าวเอาไว้ว่าที่ดีทางชนะอุบาททั้งปวงป้องกันภัยและยังเป็นเมตตามหานิยมเข้าเจ้าเข้านายเป็นที่หนึ่งมีเสน่ห์และค้าขายดีนักแล และก็คงแน่นอนว่าเราทุกคนนะคะรู้จักพระพรหมในฐานะของพรหมผู้สร้างพรหมผู้ลิขิตการเป็นไปของชีวิตมนุษย์กันเป็นอย่างดีแต่ทีนี้ค่ะในมุมของเมื่อนำมาสรรสร้างนะคะในรูปของยันต์ ก็มีองค์ความรู้นะคะจากครูบาอาจารย์แต่ละตำรับตำราในแต่ละภาคเนี่ยอาจจะต่างกันแต่จริงๆค่ะหากเราศึกษานะแล้วก็มองในภาพรวมอะค่ะเราก็จะพอรับรู้ได้ว่าเป็นที่มีการเชื่อมโยงถึงกันอาทิเช่นนะคะในรูปลักษณะของพระพรหมที่เราพบเห็นว่าท่านมีสีหน้านำมาสรรสร้างเป็นผ้ายันสรรสร้างเป็นยันต่างๆเนี่ยกล่าวกันเอาไว้ว่าลักษณะของพระพรหมที่มีสีหน้าก็เป็นการสื่อถึงธาตุทั้งสี่ได้แก่ดินน้ำลมไฟ และในอีกมุมมองหนึ่งค่ะ ก็สามารถที่จะกล่าวและเชื่อถือได้ว่าอาจจะเป็นการกล่าวถึงหลักธรรมในเรื่องของพรหมวิหารสี่ได้แก่เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา และสุดท้ายนี้ค่ะ จากที่ดีได้กล่าวถึงเรื่องของคติในการสร้าง รวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธคุณและอิทธิคุณของผ้ายันต์พรหมสามหน้า ที่ได้มีการกล่าวเอาไว้ว่าผ้ายันต์พรหมสามหน้านั้นมีมงคลเป็นอย่างมาก ที่สำคัญเป็นผ้ายันต์ที่ดีเป็นอันดับต้น ของผ้ายันต์ล้านนาโบราณ หากเรามองในมุมที่กว้างและมองในมุมที่ลึกเข้าไป เราอาจที่จะพอสัมผัสได้ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอุปเทศพ่อธรรม คติธรรม คำสอน ที่ครูบาอาจารย์ เกจิอาจารย์ ทุกๆท่านได้สอด แทรกและซ้อนเอาไว้ ในผ้ายันต์พรหมสามหน้าก็เป็นไปได้ และก็นั่นแหละค่ะว่าเครื่องรางล้านนานั้นเป็นเครื่องรางที่เข้าแล้วออกยากมาก เพราะเครื่องรางล้านนานั้นมีมนต์เสน่ห์อย่างที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ยังไงวันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ